พี่เชื่อว่าต้องมีใครอ่ะเคยอ้วกแตกเพราะลูกอมกล่องนี้แน่นอน กล่องที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเขาคือลูกอม Harry Potter ที่เขาอ่ะเอาไว้แกล้งคนซึ่งเรานะจะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าลูกอมในกล่องนี้เป็นรสชาติอะไรนะ
ซึ่ง
ซึ่งมันเนี่ยจะเซอร์ไพรส์มากๆเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับได้รสชาติที่มันเป็นรสขี้มูกหรือรสขี้หู แต่ว่ามันมีรสอร่อยด้วยนะ และอร่อยมากด้วย เป็นลูกอมอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับแกล้งคนเลยซึ่งจะบอกว่าแฟนๆ
ซึ่ง
Harry Potter นะครับที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์โดยตรงจากกล่องลูกอมตัวนี้นำไปปาร์ตี้ก็ดี หรือว่าเอาไปท้าทายเพื่อนๆเนี่ยก็มีให้ลองรสชาติแบบสุดพิลึกเลยนะครับในหนึ่งกล่องนี้นะครับผมจะมีขนาด 34 กรัม กินและเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยได้หลายๆ ครั้งเลยนะ เตรียมตัวพบกับรสชาติที่หลากหลาย ตั้งแต่ความอร่อยไปจนถึงรสประหลาดที่คุณไม่คาดถึงเลยนะครับผมสายกินลูกอมแกล้งฮาๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับมีสินค้าลงในตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ